สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการชุมชนสุขใจมาแล้วนะคะคุณผู้ชมโอ้ยช่วงนี้จุ๋มพาคุณผู้ชมมาแอวเหนือกระเจ้าโอ้ยมาค้นหาความสุขในชุมชนของการเคหะแห่งชาติยังไงล่ะคะนั่นก็คือโครงการสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่กระเจ้าโอ้ย
ที่นี่นะคะจะโดดเด่นเรื่องของความเข้มแข็งในชุมชนค่ะพี่จุ๋มค่ะ
โอ้เข้มแข็งค่ะ
มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งนะคะ หน่วยงานท้องถิ่นเข้าร่วมดีมากค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาจะมีการใช้พลังงานแบบพลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์2นะคะเขามีการทำเกษตรอินทรีย์นะคะ
ทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ
จ้ะ ค่ะแล้วก็ ขยะที่มาจากชุมชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เอามาทำปุ๋ยหมักอีกอย่างหนึ่งก็มีการส่งเสริมอาชีพนะคะโดยการเคหะแห่งชาติเนี่ยเข้ามาฝึกอาชีพให้
ค่ะ อืม ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ย สามารถนำอาชีพที่เราฝึกเนี่ยไปพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพหลักของเขาได้
สวัสดีค่ะพี่สายฝนค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เหมือนจุ่มหลงเข้ามาอยู่ในดงอาหารการกินน่ะพี่สายฝนคะไปยังไงมายังไงคะโอ้โหเนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยบริหารจัดการยังไงคะคุณพี่
ครับผม ก็บริเวณนี้เมื่อก่อนเป็น บ่อน้ำนะที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้คือหญ้ารกมาตอนนี้ก็
ค่ะ โอ้
ทางเคหะชุมชนก็มาแนะนำว่า
ค่ะ
เราปลูกพืชผักปลอดสารพิษกันไหมนะครับก็เลย้
โอ
ทำพื้นที่นี้เป็นที่ปลูกพืชผักสวนครัวเนาะสำหรับชุมชนเราก็ เป็นจุดหนึ่งที่เราให้ประชาชนเราเนี่ยมีพืชผักปลอดสารพิษได้กินในชุมชนนะครับครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ พื้นที่บ่อหน่วงน้ำตรงนี้เนี่ยประมาณพื้นที่เท่าไหร่เยอะไหมคะพี่สายฝนขา
นี่ประมาณร้อยกว่าตารางวานะครับเนาะจุดนี้นะครับ
100 กว่าตารางวา
ครับผม
แล้วปลูกมานานกี่ปีแล้วคะ
ก็ปลูกได้ประมาณตอนนี้เข้าปีที่5แล้วครับตัวนี้คือเราจะมี เป็นระยะ1ปีนะครับเนาะจะทำเรื่องให้1ปีให้แต่ละท่านแต่ละคนที่ทำกัน
ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าครอบครัวไหนอยากจะมาปลูก
ครับ
ก็ให้พื้นที่ปลูก1 ปีใครต่อสัญญาก็ปลูกได้อีกแล้วคนที่ปลูกเนี่ยสามารถให้คนที่เขายังไม่ได้ปลูกอะมาเก็บทานได้ไหมคะคุณพี่สายฝนคะ
ครับผม ครับผม ก็ได้ครับได้ครับแต่ต้องขออนุญาตก่อนเนาะ
อ๋อ ต้องขออนุญาตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ต้องขออนุญาตจากคนปลูกก่อนครับคือ
โอ้
ขออนุญาตก็สามารถมาเก็บกินได้นะครับก็
อีกเรื่องนะคะคุณผู้ชมขาที่การเคหะแห่งชาติให้ความสำคัญ นั่นก็คือการจัดการในเรื่องขยะค่ะ ที่นี่มีการคัดแยกขยะและการบริหารจัดการที่เป็นระบบนะคะ
เราก็ทำ จุดตั้งกองทุนขึ้นมานะเพื่อจะให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในชุมชนเรานะครับ ก็ไอ้จุดนี้คือเราสามารถเอานำไปขายหรือว่าจำหน่ายได้นะแต่เงินก็เอาเข้ากองทุนไป
ค่ะ โอ
กอง้ทุนนี้คือเราไปทำอะไรคือหนึ่งเนาะช่วยเหลือผู้พิการนะครับเนาะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุนะครับ
โอ
แล้วก็
้ค่ะ
ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะครับ เงินจุนตัวนี้เราก็ ทำประโยชน์ให้ชุมชนมาเยอะนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นอีกวัฒกรรมหนึ่งที่ทางเคหะแห่งชาตินะครับเนาะได้เข้ามาส่งเสริมอาชีพหลักของในชุมชนเราก็เป็นการทำโคมไฟนะครับ
สวยค่ะ ค่ะ
เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนเรานะครับ ของ กลุ่มแม่บ้านในชุมชนของเรานะครับ
ค่ะ นี่ฝีมือปราณีตบรรจงแล้วก็หลากหลายสีเขาเล่นสลับเห็นไหมคะเล่นสลับสีใช่ไหมคุณพี่ขา
ค่ะ ค่ะ ต้องพยายามทำให้มีหลากหลายรูปแบบค่ะ
โอ้ โอ
เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกสรรหลาย
้
ๆแบบความสวยงามด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้
จะไม่ซ้ำและจำเจค่ะ
ย ไม่ซ้ำและจำเจ <laughs> จะไม่วนๆอยู่กับที่เพราะฉะนั้นเราต้องต่อยอดให้มันสีสัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สู้ซ่าของชีวิตคุณผู้ชมอันนี้ก็หวานเห็นไหมจ๊ะ อันนี้ก็สดใสเห็นไหมคะซาบซ่าของคุณแม่นะคะคุณแม่ก็
ค่ะ ชอบแบบเข้มแบบสีเดียวได้แบบหลากสีได้ค่ะ
เห็นไหมคะ โอ้ค่ะนี่ของพี่น้ำฝนก็มีนะคะ
ค่ะ
หลากหลายให้เลือกสรรเลยคุณผู้ชมค่ะไม่รู้จะเลือกสีไหนแต่ว่าทุกอย่างนี้คืองานฝีมือนะคะ
ค่ะ
คิดเองทำเอง
ถูกต้องค่ะ
เป็นงานอาชีพเสริมของคนในชุมชนที่นี่คุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือความสุขทั้งหมดทั้งมวลที่หาไม่ได้ง่าย ๆนะคะ แต่เราก็มาพบเจอในที่การเคหะแห่งชาติโอ้ยชุมชนแห่งนี้นะคะสันป่าตองมีมนต์ขลัง <laughs> คุณผู้ชมค่ะก็ต้องฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมไปถึงนะคะ ช่อง YouTube นะคะ การเคหะแห่งชาติ channel จุ๊บจุ๊บสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ